เลขปอพยายามให้น้อยๆนะคะไม่ได้ให้เยอะนะ อ๋อเลขงวดนี้อาจจะมีห้าหาง นะคะอาจจะมีห้าหางแต่ว่าปอเน้นให้อยู่แล้วไม่ต้องกลัว นะคะปอเน้นหลักๆให้อยู่แล้วทุกคนซื้อหวยเนี่ย ทุกคนซื้อกี่หาง หนูขอถามก่อนนะปอขอถามก่อนว่าหลักๆทุกคนซื้อกี่หาง นะคะวันนี้วันที่ เอ่อรัฐบาลเนาะรัฐบาลวันที่สิบหกเนาะ หลักๆกี่หางคะแม่ หลักๆกี่หางคะปอคิดว่าน่าจะเกินห้าหางอยู่แล้วแหละแต่ละคน เนาะใช่ไหมบางคนก็เป็นเป็นเป็นยี่สิบสามสิบหางก็มี เออจำได้ไหมจำได้อยู่เนาะห้าศูนย์เก้าเนาะห้าศูนย์เก้าห้าใช่ใช่ศูนย์เก้าห้าปอปล่อยไปแล้วนะ ศูนย์เก้าห้าแล้วหลักๆคือ หลักๆคือตัวนี้นะแม่นะ แม่เอาเก้าใส่กับอะไรก็ได้ที่แม่ชอบ แม่เอาเก้า นะคะหรือจะเป็นเก้าหนึ่งก็ได้ เก้าหนึ่งแต่ว่าสูตรของปอมันจะไม่มามันจะไม่มาพร้อมกัน เออสูตรของปอปอจะไม่มามันจะไม่มาพร้อมกัน หรืออาจจะมาพร้อมกันก็ได้ในงวดนี้ นะคะ อืมโอเคไหม เก้าร้อยสามสิบเจ็ดคนนะคะอ่ะพร้อมหรือยังพร้อมอยากได้เม็ดเดียวหรือยังถ้าพร้อมแล้ว หลายหางใช่ไหมบางคนก็ซื้อเป็นสิบหางเนาะสิบยี่สิบหาง บางคนถึงนะแม่นะบางคนถึง นะคะปอปอไปดูกับเจ้ามือแต่ละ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 เจ้าอะไรอย่างเงี้ยบางคนซื้อซื้อเยอะหางนะแม่นะ บางคนซื้อเป็นสิบหาง อืมถ้าจำเลขเลขชุดบนนะคะเลขชุดบนนี้นะจะเป็นชุดนี้ นะคะหนึ่งพันคนดูแล้วใครอยากเข้ากลุ่มนะคะ ให้จิ้มลิงก์หน้าไลฟ์สดแล้วเพิ่มเพื่อนเข้าไปได้เลย แล้วเพิ่มเพื่อนเข้าไปได้เลยนะคะ จำได้เนาะโอเค เก้าหนึ่งกับเก้าหนึ่งกับห้าหนึ่งใช่ไหมคิดตอนแรกคิดเหมือนกันกับพี่เลยจริงไหมจริงจริงจริงๆนะปอปอปอคิดเหมือนกันเลยตอนแรกปอคิดว่า เก้ากับหนึ่งจะมาจะมาพร้อมกันอันเนี้ยอันนี้คือปอคิดคือคือปอคิดเลขสูตรได้ ปอคิดเลขสูตรได้คือเก้าหลักๆเลย ขอขอฮานอยด้วยนะครับจ้าจ้าจ้าเดี๋ยวปอให้เดี๋ยวปอให้ใจเย็นๆใจเย็นแป๊บเดียวปอปอขออธิบายแป๊บนึง นะคะปอขออธิบายแป๊บหนึ่งใจเย็นๆนะแม่นะ นะคะปอขออธิบายแป๊บหนึ่ง ปอขออธิบายแป๊บหนึ่งพร้อมแล้วนะ นะคะ แล้วก็ เอ่อปอคิดว่าเก้ากับหนึ่งจะมาจะมาพร้อมกันนี่จะมาแต่ว่าอันนี้จะเป็นสูตรบน สองตัวนี้จะเป็นบนนะแม่นะ เราถ้าเราชอบเก้าเราก็เอาเก้าจับใส่อะไรก็ได้ หรือเราชอบหนึ่ง หรือเราชอบหนึ่งนะ เราก็เอาหนึ่งจับอะไรก็ได้ จริงสวัสดีค่ะน้องปอสวัสดีค่ะ วันนี้ปอให้เม็ดเดียวทุกคนพิมพ์เม็ดเดียวขึ้นมาให้ปอหน่อย หางนี้ หางนี้นะแม่นะ หางนี้นะฟังให้ดี หางนี้นะคะฟังให้ดีนะ หางนี้ ปอให้เอาไปซื้อลอตเตอรี่ บอกเลย หางนี้ปอเอาไปให้ไปซื้อลอตเตอรี่นะแม่นะ ถึงจะ <laughs> อาจารย์เยอะใช่ไหมอาจารย์เยอะจ้ะใช่ไหมอืมอืมอืมถ้างั้นถ้าปอให้ห้าหางหกหางก็คือเป็นเรื่องปกติเนาะแม่เนาะ เออพิมพ์คำว่าเม็ดเดียวขึ้นมาให้ปอหน่อยเดี๋ยวปอให้ละ ทุกคนถ้าใครชอบซื้อไม่ชอบผ่านได้เลยสุดแล้วแต่อยู่ที่ดวงเรานะคะสุดแล้วแต่อยู่ที่ดวงเราเรานะ สุดแล้วแต่อยู่ที่ดวงเราเพราะว่าอะไร เพราะว่า มันก็ขึ้นอยู่กับดวงเนาะพูดง่ายๆ นะคะเก้าแปดใช่ไหมเก้าแปดแปดเก้า เก้าแปดแปดเก้าเนี่ยไม่มา ไม่มาเลยนะแม่ไม่มาเลยแต่ เก้าห้าเก้าสามตัวละห้าร้อยคิด เลิศ พี่มุกดาพี่มุกดานี่เลิศนะ พี่มุกดาเลิศนะซื้อเลย นะคะหนึ่งพันคนดูนะคะหนึ่งพันคนดูนะ อ่ะพิมพ์เม็ดเดียวขึ้นมาให้ลูกหน่อยเดี๋ยวรอเอาฮานอยด้วยนะใครคอฮานอยใครคอฮานอยนะใครคอ รัฐบาลวันนี้ ปอปล่อยเลยที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยคนดู แคปหน้าจอค่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยคนดู แคปหน้าจอแล้วพิมพ์เลขเก้าเจ็ดมาให้ปอหน่อย นะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยคนดู แคปหน้าจอค่ะแล้วกดเลข เก้าเจ็ดขึ้นมา นะคะ แคปหน้าจอค่ะแล้วกดเลข เก้าเจ็ดขึ้นมา คือมาเก้าเจ็ดเนาะน้องปอสีมาบอสัน เอ่อ ตามตามหลักแล้วอะค่ะเก้าเนี่ยพอได้พอได้แล้วเนาะเก้าเนี่ยพอได้แล้วตามหลักของเลขเจ็ดเนี่ยมันจะเว้นอยู่ประมาณสองงวดค่ะแล้วมันก็จะมา นี่เก้าเจ็ด นะคะเดี๋ยวเราเราลองรอดูสูตรล่างก่อนก็ได้ค่ะถ้าเราไม่มั่นใจ นะคะ นี่เก้าเจ็ด นะคะเดี๋ยวเราเราลองรอดูสูตรล่างก่อนก็ได้ค่ะถ้าเราไม่มั่นใจ นะคะแคปหน้าจอนะ ใครชอบในตัวเลขแม่ซื้อเลยถ้าไม่ชอบแม่ผ่านเลยถ้าไม่มั่นใจว่ามันไม่ออกแน่ๆหรือเราไม่ชอบแน่ๆแหละเราไม่ต้องซื้อถ้ามันถูกหรือถ้ามันสมมติว่ามันออกมาแล้วมันแล้วแล้วมันตรงกับเลขที่ปอให้จริงๆถ้าแม่ไม่ซื้อก็ถือว่าดวงกันละกัน โอเคไหมก็ถือว่าดวงเพราะว่าเอาเอาตามดวงเราดีกว่าเนาะแม่เนาะเราว่าเพราะว่าเอาตามดวงเราดีกว่านะคะพอได้สูตรตามนี้ไงแม่ความหมายนะคะ อืม เออถ้าใครชอบในตัวนี้ก็ซื้อในตัวนี้ก็พอ